สวัสดีค่ะ ชื่อนีน่า Siriyapron Sujutra นะคะ จะขอเรียกแทนตัวเองว่านีน่าแล้วกันนะคะ คือวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าไปทำหน้าอกมา กับคุณหมอชื่อดังท่านหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนก็รู้จักแหละ คุณหมอเทพ ประตูน้ำโพลีคลินิกค่ะ กระเทยทุกคนรู้จัก สาวประเภทสองรู้จัก ผู้หญิงรู้จัก คือประสบการณ์ท่านมาอย่างนี้มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ นีน่าก็เลยตัดสินใจมาทำนมที่นี่นะคะ วันที่นีน่าไปตอนบ่าย ตอนบ่ายนะคะ นีน่าบินจาก อ่า เวียดนาม คือไปเที่ยวเวียดนามแล้ว แล้วคิดว่าเออ อืม มาทำนม มาทำนมดีกว่า ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแผน มาถึงตอนบ่าย ก็ถามเขาว่าจะมาทำหน้าอกต้องเตรียมตัวอะไรยังไงคะ เขาก็บอกว่า <clears throat> พรุ่งนี้ให้มาแปดโมงนะ แล้วก็ให้หาเสื้อที่มัน เอ่อ เป็นกระดุมหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระดุมยาวเลยนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ๆหน่อย ใส่ง่ายๆ แล้วก็เป็นกางเกงธรรมดา <coughs> ส่วนรองเท้าไม่ ไม่ต้องเอารองเท้าที่แบบส้นสูง คัชชู ผ้าใบ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันพอเวลาเราทำหน้าอกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราใส่ลำบาก แล้วเราต้องก้ม ต้องไปผูกไปอะไรอย่างเงี้ย เอารองเท้าแตะนี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดแล้ว คือวันนั้นไม่ต้องสวยอะค่ะ คือเอาแค่ว่าเราพร้อมที่สุดกับเสื้ออย่างนี้ <coughs> พอวันที่นีน่าไปเนาะ นีน่าก็ไปกับแฟน นีน่าไปเลทห้านาที พอเข้าไปถึงปุ๊บ ทาง ทางขวามืออะค่ะ มันก็จะมีเป็นที่นั่ง เป็นที่นั่ง คือทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหมดแล้ว ผู้หญิงเยอะมาก ผู้หญิงเยอะมาก สาวประเภทสองเยอะมาก คือทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยนชุดแล้วที่ว่า เอ่อ ทางคลินิกเขาเตรียมไว้ให้อะนะคะ ก็เลยเข้าไปบอกว่า เอิ่ม ยังมีคิวว่างไหมคะ เอา เอาบัตรมาเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกนีน่าเข้าไป คนที่ walk in ก็รออยู่ข้างหลัง แต่ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะจำนีน่าได้มั้ง เพราะว่านีน่ามาติดต่อเมื่อวานเนาะ เขาเลยได้อาจได้เข้าไปก่อน พอเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บ วันที่นีน่าไป เอ่อ เขาจะเรียกไปห้าคนก่อน แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็ห้าคน ให้ถอดเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็ให้ใส่เหมือนชุดคิตตี้ชุดนอนนะคะ ใส่เป็นชุดคิตตี้ชุดนอน แล้วก็เออใครมีกางเกงในก็ใส่กางเกงใน ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้นั่งรอคุณหมอ ให้ปลดกระดุมสามเม็ดบน คุณหมอก็มานะคะ หมอก็มาก็เรียกอามาทีละคน ก็เปิดออก ถามคุณหมอก็ถามว่า เอาใหญ่ไหม ทำงานอะไร อ่า แค่นี้พอไหม แต่จังหวะที่คุยอะนะคะ เขาก็จะวาดเอาเมจิกเขียน ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้น อืม พนักงานเขาก็เขียนชื่อเรา แล้วก็วันที่ที่ทำนะคะ แล้วคุณหมอก็จะวาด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 อย่างเงี้ยค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็คนถัดไป เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเราหรอกค่ะ ก็เปิดออกหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายแค่ว่าช่วงนี้ ช่วงหน้าอกเราแค่นั้นนะคะ แล้วก็ให้ไปนั่งรอ นั่งรอเสร็จปุ๊บ อ่า ก็รอเรียก จ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินพอวันวันที่จ่ายน่ะ คือเตรียมไปเลยห้าหมื่นน่ะ เตรียมไปเลยนะคะ แล้วไม่ต้องไปนับ คือยื่นยื่นไปเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะนับเอง เขาจะนับของเขาเองอะนะคะ มันจะทำให้เราเสียเวลาด้วย ในจังหวะที่เขานับ เขาจะมีใบยินยอมอะค่ะ แล้วก็เป็นเป็นบัตร คล้ายๆบัตร เอ่อ บัตร นีน่าไม่ทราบเหมือนกันคือบัตรอะไร แต่ว่าเขาให้เซ็นชื่อเนาะ แล้วมีใบยินยอมเซ็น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  มีสองใบเนาะ เซ็นเซ็นเสร็จปุ๊บ ก็ให้มานั่งรอ เซตห้าคนขึ้นไปแล้ว หลังจากนั้นเซตเจ็ดคนขึ้นไป ตอนที่นีน่าขึ้นไปนี่ น่าจะประมาณ เอ่อ สิบ สิบโมงได้อะค่ะ อีกสี่คน แล้วก็คนที่ walk in ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะ ก็ยังรออยู่ข้างหลังอยู่ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ขึ้นไปชั้นสามเนาะ ก็เอารองเท้าไปวาง รองเท้าไปวางที่จะเป็น เอ่อ ชั้นสีดำนะคะ รองเท้าไปวางเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปนั่งรอ อ้าว เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่เขานะพูดเพราะมากค่ะ พูดดีมาก เขาพูดดีตลอดอะค่ะ พูดดีกับเราตลอดแล้วพยายามให้เราแบบไม่คิดมาก ไม่แบบ โอ๊ย เราจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ก็จังหวะนั้นก็มีเพื่อนๆหลายคนเขาจะนั่งเป็นแบบสองแถวอะค่ะ นั่งสองแถว ก็เริ่มคุยกันแล้ว จะได้ไซส์อะไรอะ จะได้สี่ร้อย จะได้สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ เดี๋ยวฉันจะบอกคุณหมอว่าขอเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ก็ปรึกษากันคุยกันคุยกันเม้าท์มอยกันเนาะ อะไรทีนี้ คือเขาจะสลับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่เปิดประตูออกมาปุ๊บ อ่ะ มาคนนึง อ่ะ คนทางซ้ายก็ไปก่อน นี่ นี่น่าดูเวลานะ ประมาณครึ่งชั่วโมง อ่า มาอีกคนนึง คนทางขวาก็ไป อ่ะ ซ้ายสลับไปขวาสลับไปอยู่อย่างงี้ ตอนที่นีน่าจะ จะถึงคิวนีน่านะ ตามจริงมันต้องเป็น เป็น เป็นอีกคนนึง เขาเป็นชาวฟิลิปปินส์ เขา เขากลัวมากอะ แล้วเขาก็คิดคิดมากเลยอะ คือเมื่อคืนเขานอนไม่หลับเลย เรา เราก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ข้าวก็ไม่ได้กิน คือเขาไม่ให้กินข้าวหลัง หลัง หลังตีหนึ่งนะ ข้าวน้ำเนี่ยงด งดเลย ห้าม ห้ามทานเลยค่ะ แต่คนสำหรับคนที่ walk in มานะ เขาจะมีนมให้กล่องนึง ให้ ให้กินเดี๋ยวนี้เลย ให้กินตอน ตอนแปดโมงเลย แล้วก็งด งดทุกอย่าง พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูมาปุ๊บ อ้าว เข้ามาคนนึง คือตามจริงต้องเป็นคนนั้นแหละ แต่เขาไม่ยอมไปไง เขาให้นีน่าไปก่อน นีน่าก็เข้าไป เข้าไปถึง เขาจับเราเหมือนเหมือนเด็กอนุบาลเลยอะค่ะ ดันไหล่เรานะคะ ดัน อ่า เดินเดินเดิน อ่า เลี้ยวซ้าย อ่า ถอดเสื้อออก นีน่าก็เลยบอกว่า เออ หนูขอเปลี่ยนไซส์ได้ไหมคะ พอดีแฟนหนูเขาชอบใหญ่ๆอะไรเงี้ย อ่า ได้ได้ได้ จะเอาไซส์อะไรล่ะ บอกได้ไหม ระบุได้ไหม อ่า ได้ค่ะ ก็บอกไซส์กันไปเนาะ ภาพที่เห็นในวันนั้นนะคะ มันจะเป็นเตียงแบบ คือคลุมไปด้วยผ้าสีเขียวหมดเลย แล้วเป็นเตียงไม้กางเขนนะคะ ไม้ที่เอามาวางก็คือไม้กระดานนี่แหละ เอามาพาดกระดาน เอาผ้าสีเขียวคลุมอีกทีนึง แล้วก็ให้นีน่านอน อ่ะ ขยับตัวขึ้นไป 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 ขยับตัวขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ก็เอาผ้าพันเขียวๆค่ะ มาล็อกแก๊บ มาล็อก คือล็อกแขนล็อกขาล็อก ล็อกหมดเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่แบบคือ คือมัน save เราอะ สมมุติเรา เราหลับไป เราเบลอไปใช่ไหม แล้วเผื่อ คืออาการกระตุกของเรามันมีไง คือเรากระตุกมาปัดเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ย มันก็อันตรายใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องล็อกเราอย่างนี้ ก็นอน อ่ะ ขยับเงยหน้าเงยหน้า แล้วเขาจะเอาอะไรไม่รู้ มาทา ทา ทา เขาจะเอาผ้ามาปิดหน้าเนาะ ให้เหลือไว้แค่นี้ ให้เห็นแค่นี้ ปิดไว้ แล้วก็จะเอาอะไรไม่รู้ ทา ทาเย็นมากเลยค่ะ เหมือนมหาหิงเลย <laughs> ทา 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 แล้วก็ เออ นี่น่าก็มองไปทางขวามือเนาะ เหมือนเขาเอาเจาะสายน้ำเกลือ สายน้ำเกลือใส่ให้เรา แล้วได้ยินเสียงคุณหมอเดินผ่านหัวแวบมา อ้าว ให้ยาเลย ให้ยาเลย แล้วก็ฉีดยาใส่ ใส่ตรงเส้นสายน้ำเกลือค่ะ ยาเนี่ยเย็นมาก เย็น เย็นเข้ามาแขนเย็น เย็น ตอนนั้นใจเต้นตุบตับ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  คือพยายามรู้ตัวเองอะค่ะ ว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าตื่นเต้นอะไรมากๆ แล้วเหมือน เหมือนหัวใจมัน มันจะระเบิดออกมาแล้วมันแบบ เหมือนมันจะช็อกอะไรเงี้ย แต่พยายาม โอเค เรา เราเชื่อคุณหมอนะ เรา เราไว้ใจคุณหมอนะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย โอเค พยายามทำใจดี ไอ้ช่วงจังหวะที่กำลังแบบว่า เออ เออ เราค่อยๆสงบสงบ มาเลยค่ะ แวบ สีฟ้า สีเขียว รถไฟ คือมันเป็นยาเบลออะค่ะ แล้วคือเหมือนเราลอยไปลอยลอยไป คือไปที่ไหนก็ไปอะค่ะ ไปทั่วไปหมดเลย ไปเจอผ่านคน ผ่าน ผ่านคน ผ่าน แต่ไม่ได้พูดนะ ก็คือ คือผ่านเห็นนู่นฟ้าสีเขียว สีเหลือง วุบวับเป็นดอกไม้ วุบวับ เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วจังหวะที่นีน่าตื่นขึ้นมานะ คุณหมอยังใส่ข้างนี้ไม่เสร็จเลย ของของนีน่าเป็นเคสที่แบบว่าคุณหมอว่าทำยากแล้วก็ นานนานด้วยอะค่ะ แต่ไม่มีความรู้สึกเจ็บนะคะ ก็ยังคุยกับคุณหมออยู่เลย คอยคุณก็ถามว่า เออไปกินอะไรมาทำไม ใส่ยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย นีน่าก็บอกว่านีน่าก็ ก็เปล่านะคะ ปกติก็ไม่ได้ทานอะไร ก็ใส่แล้วเอาเอาเอามือมาตบหน้าอกเราแปะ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 อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็อ้าวโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะให้เราขยับตัว ไปอีกเตียงนึง แล้วก็เข็นเราไปอีกห้องนึง หลับไป ฟื้นมาอีกทีวันตอนตอนที่นีน่าทำนะ เที่ยงจำได้เลยว่าเที่ยงตรงเป๊ะ แต่ตื่นมา หลังจากที่เขาเอามาที่ห้องพักฟื้นนะคะ บ่ายสามโมงยี่สิบ ตื่นขึ้นมา คือหันหันหันไปทางเนี้ยค่ะ ก็มันจะเป็นเลือดอะเลือดอะค่ะ คือเลือดมันยังออกอยู่เนาะ คือเลือดมันเข้มมากอะค่ะ มันก็ยังไม่จางที ถ้าคนไหนเลือดยังไม่หยุด ยังไม่เป็นสีจางๆ ยังไม่หยุดไหล ก็จะไม่ได้กลับบ้าน เนี่ยนะก็รอสี่โมงครึ่ง แฟนก็มาแอดมิด มาเยี่ยมมาอะไร เอ่อ พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เคสเนี้ย เคสนั้น เคสนั้นน่ะ นู่นแหละ สองทุ่ม สองทุ่ม แล้วคิดดูค่ะ มันปวดร้าวหมดเลยค่ะ ปวด ปวดมากอะค่ะ แล้วเตียงที่นอนอ่ะ มันเล็ก เล็กมาก พลิก พลิกตัวไม่ได้ แล้วเราไม่อยาก ไม่อยากพลิกตัวมาก เพราะว่าถ้าเรายิ่งพลิกตัวยิ่งขยับตัวมากเนี่ย เลือดมันก็จะยิ่งไหล ก็เลยต้องพยายามนอนนิ่งๆ คือนอนอยู่ไง นอนนิ่งๆ นอนอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบปวด ปวดหลังมากอะค่ะ ถ้าปวดทั้งแผล ปวดทั้งหลัง คือ ทรมานมาก แต่ภาวนาขออย่าว่า อย่านอนโรงพยาบาลเลยนะ คือแบบถ้านอนโรงพยาบาลนี่ คือไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าตอนที่นีน่านอนนะ นีน่าดูนาฬิกาผ่านไปแต่ละนาทีแต่ละอะไร โอ้เมื่อไหร่จะถึงสองทุ่ม สองทุ่มนาที ก็ได้ยินเสียงคุณหมอกำลังทำผ่าตัด คืออาจจะไม่ใช่นมแล้วล่ะค่ะ อาจจะเป็นคางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็เข้ามาตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง เขาก็มาดูแผล ดูนู่นนี่นั่น เขาก็บอกว่า อ้าว กลับได้ คนนี้กลับได้แล้ว คนนี้กลับได้แล้ว โอเค อะไรอย่างงี้ โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ ได้กลับ เจ้าหน้าที่เขาก็มาถามว่า เออ ไหวไหม เขาก็เอาสายน้ำเกลือออก เขาก็เอา เออ กระปุกที่ว่า เลือดเราอะนะคะ ดึง ดึงออกแบบ เจ็บ เจ็บมากเลยค่ะ เหมือน เหมือนเอามีดเสียบเข้าไปแล้วก็เอาดึงมีดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บ เจ็บมาก แล้วก็ เขาก็พยุงเรานะ เขาก็ช่วยเราดีมากเลยนะคะ พยาบาลที่นั่น พยุง พยุงเราลงมา ชั้นสามลงมาข้างล่าง แฟนนีน่าก็ไปเรียกแท็กซี่อยู่ ช่วงจังหวะรอแท็กซี่นะ ความรู้สึกแบบว่า คือ ข้าวอ่ะมันไม่ได้กินตั้งแต่ หลังเที่ยงคืนนะคะ น้ำด้วยอะไรด้วยแล้วมันสองทุ่มครึ่งอ่ะมันมันหลายชั่วโมงแล้วอ่ะคือร่างกายเราไม่มีอะไรแล้วเราสูญเสียเลือดด้วยแล้วด้วยความเราเหนื่อย เราเพิ่งผ่าตัดมาเราเจ็บอะไรเงี้ย คือหน้าเนี่ยไม่มีไม่มีสีแล้วค่ะ ก็บอกพยาบาลว่าจะเป็นลมแล้วค่ะ พยาบาลไม่ได้ยิน เลยสะกิดพี่ข้างๆพี่บอกพยาบาลให้หน่อยว่าหนูจะเป็นลมแล้ว พอพูดเท่านั้นแหละค่ะวิ่งมาเลยค่ะพยาบาลสามคนอ่ะมานั่งมานั่งมานอนมานอนนอนชันเข่าขึ้นนะเงยหน้าขึ้น อ่ะดีขึ้น กลับมาถึงก็ ฟาดโจ๊กไปสองถ้วยค่ะ แต่ตอนตอนนี้นะคะครบวันที่ห้าแล้ว ก็เพิ่งไปหาหมอแล้วก็คุณหมอก็ตัดไหมให้สองเส้นตรงนี้แล้วก็พันผ้าไหมวันแรกจะอึดอัดมาก แล้วก็จะปวดปวดปวดมากๆอะค่ะปวดหลังปวดทุกอย่างจะพลิกจะอะไร ทรมานค่ะแต่วันนี้โอเคแผลไม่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 ปวดแล้วเพราะวันนี้นะพยายามไม่ไม่ยกแขน ไม่ยกแขนขึ้นสูง นะคะกลัวแผลมันจะฉีกมันจะปริจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัดตัดตัดไหมไปสองเส้นแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้ ก็จะให้คุณหมอตัดไหมให้อีกแต่วันที่แปดนี้คุณหมออนุญาตให้ถอดถอดผ้าออกได้ก่อนแล้วก็อาบน้ำอะไรปกติแต่ทุกวันนี้ก็ยังเช็ดตัวเช็ดอะไรอยู่ค่ะพยายามพยายามไม่ไม่ให้แผล ให้แผลเราแห้งที่สุดแล้วก็ ไม่ไม่ยกสูงแล้วก็ไม่ยกของหนักจะยุกจะลุกจะนั่งจะอะไรเงี้ยก็ต้องบอกแฟนให้แบบเออประคองหลังอะไรเงี้ยพยายาม save ตัวเองที่สุด นะคะสำหรับคนที่อยากจะ เสริมหน้าอก ต้องมีคนที่สามารถช่วยเราได้จริงๆนะแบบว่าคือไม่ใช่ว่าเอาลูกมาหรือว่าเอาเอาคนที่เขาแบบตัวเล็กๆมาช่วยอะไรเราไม่ได้เงี้ยไม่ไม่ใช่นะคะต้องแบบว่า ต้องเป็นเพื่อนคนสนิทแฟนหรืออะไรก็ได้ที่มันเขาแบบว่าคือ เราสามารถ บอกเขาให้ทำ อย่างที่เราต้องการได้อะเออไปเอาน้ำให้หน่อยพาเข้าห้องน้ำหน่อยพาฉันลุกหน่อยจับฉันพลิกตัวหน่อยอะไรเงี้ยมันมันต้องอย่างนั้นนะคะแล้วก็ทำคนเดียวไม่ได้จริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ที่รับฟังนะคะประสบการณ์ เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดจะไปตัดไหมแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์นี้อีกนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ